สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน กลับมาพบกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ กับเมียฝรั่งบ้านนอกพี่น้องค่ะ มื้อนี้นางพาพี่น้องมานั่งหลังบ้านค่ะ มานั่งตรงก้อนหิน ก้อนหินใหญ่ๆ หลังบ้านอีนาง ก้อนหินสีขาวใหญ่ๆ เนาะค่ะเนาะ เย็นเย็นพี่น้องเอ้ย อีนางใส่กางเกงเลกกิ้ง ใส่กางเกงเลกกิ้งมานั่งตรงก้อนหินเย็นเย็นพี่น้อง เย็นดาก <laughs> แดดออกดีดีค่ะ ตอนนี้บรรยากาศ 5 โมงแลง มื้อนี้แดดออกดี คิดว่าน่าจะมีแดดยันฮอด 3 ทุ่มเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนของประเทศนอร์เวย์ พระอาทิตย์บ่ตกดิน เที่ยงคืนตี 1 ก็บ่มืดเนาะค่ะเนาะ แดดนี่บางมื้อนี่แดดมีฮอด 5 ทุ่มก็มีพี่น้อง หน้าร้อนของประเทศนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าประเทศนอร์เวย์นี่หน้าร้อนมันมีแค่ 2 เดือน 3 เดือนพี่น้อง นอกนั้นก็จะมืดครึ้ม แล้วก็หนาว แล้วก็หิมะเนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้อีนางสิมาเว้าต่อ EP ที่ 7 สมัยที่อีนางไปเฮ็ดงานอยู่พัทยาเนาะค่ะเนาะ สำหรับทุกคนผู้ใดที่รอฟังก็อีนางก็สิมาเว้าให้ฟังเป็นคลิปๆ EP EP ไปเนาะค่ะเนาะ ประสบการณ์การทำงานที่พัทยา ประสบการณ์การหาผัวฝรั่งก่อนที่อีนางจะได้ผัวฝรั่งสมใจ แล้วก็ได้ขึ้นมาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกสมใจเนาะค่ะเนาะ อีนางเฮ็ดจั่งใด แล้วก็มีความเป็นมาเป็นไปจั่งใดเนาะค่ะเนาะ อีนางเคยเล่าไปหลาย EP แล้ว อีนางเคยเล่าไปหลายรอบแล้ว แต่ว่ามันก็โดนแล้วเนาะค่ะเนาะ อีนางเล่าในช่องยูทูบ เพราะว่าอีนางเฮ็ดช่องยูทูบมาตลอด เพจเฟซบุ๊กอีนางเพิ่งจะกลับมาลงคลิปเนาะค่ะเนาะ Hei. <laughs> Ja. <laughs> พ่อใหญ่พี่น้อง <laughs> สามีอีนางเนาะค่ะเนาะ พู้นพี่น้องค่ะ <laughs> ลาวลงมาเบิ่งสตรอเบอรี่ลาวพี่น้องเนาะค่ะเนาะ อีนางก็ได้สามีคนปัจจุบันนี้จากงานบาร์เนาะค่ะเนาะ งานบาร์อยู่พัทยา ที่อีนางตัดสินใจเป็นจุดเปลี่ยนตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของอีนาง ที่เฮ็ดให้ชีวิตอีนางพลิกผันจากหลังมือมาเป็นหน้ามืออย่างทุกมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ อีนางจะมาเล่าต่อ EP เป็น EP ที่ 7 ตอนที่อีนางเล่าถึงตอนช่วงที่อีนางหึงหวงพ่อใหญ่ตอนคบกันได้เข้าปีที่ 2 ปีแรกที่คบกันน่ะ ดีบ่มีปัญหาพี่น้อง ดีบ่มีปัญหา มีความสุข พอเข้าปีที่ 2 อีนางเริ่มมีความหึงหวงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าสังคมอยู่พัทยาน่ะพี่น้องเอ้ย อีนางเว้าตรงๆ ซะ สังคมอยู่พัทยา ถึงแม้ว่าผู้ใด ฝรั่งคนไหนที่จะมีเมียมีลูกแล้วจั่งซี้นะพี่น้อง แต่ถ้าเกิดว่าไปกินไปเที่ยวอยู่พัทยา เจอผู้หญิงหลายคนมากหน้าหลายตา อีนางให้ 80% อะ 80% ที่เฮาจะเสียผัว <laughs> 80% ที่เฮาจะเสียผัว เพราะฉะนั้นผู้ใดที่มีแฟนอยู่พัทยานี่ต้องทำใจเนาะค่ะเนาะ ต้องทำใจ จะไปว่าผู้หญิงนำกันก็บ่ได้พี่น้องค่ะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างเฮ็ดงาน ต่างคนต่างหาเงิน อันนี้ก็เข้าใจ เข้าใจเขาเนาะค่ะเนาะ แต่เขาก็ต้องเข้าใจเฮานำจั่งซี้นะพี่น้อง นึกออกบ่เนาะค่ะ อีนางก็ไปเจอสามีอยู่พัทยาคือกัน เฮ็ดงานบาร์คือกันเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะสามีคนปัจจุบันนี้เนาะค่ะ นะ พอเข้าปีที่ 2 นี่ก็คือ อีนางเฮ็ดงานตลอด อย่างที่อีนางเคยเล่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ว่าอีนางเฮ็ดงานตลอด พออีนางเดินทางกลับจากประเทศนอร์เวย์ เดินทางถึงประเทศไทย สมมุติว่าเดินทางถึงประเทศไทยมื้อนี้ มื้ออื่นอีนางไปสมัครงานแล้วจั่งซี้นะพี่น้องคะ แล้วปีที่ 2 นั่นอีนางเฮ็ดงานแมคโดนัลด์ ก็มันก็เข้าเป็นกะเนาะพี่น้องเนาะ บางทีก็เข้ากะเช้า บางทีก็เข้ากะดึกจั่งซี้นะพี่น้อง แล้วพออีนางเฮ็ดงาน แน่ๆ อีนางบ่มีเวลาที่จะไปกินไปดื่มไปเที่ยวกับสามี กับพ่อใหญ่ บ่ พ่อใหญ่เพิ่นจะไปดื่มไปกินที่ไหน อีนางก็บ่สามารถที่จะฮู้ได้ เพราะอีนางเฮ็ดงานจั่งซี้นะ เข้าปีที่ 2 มันก็เลยเฮ็ดให้อีนางนี่มีความหึงหวง เพราะว่าอิหยัง เพราะว่าอีนางเคยมีผัวไทยคนปัจจุบันก่อนที่จะเลิกกัน ก่อนที่อีนางจะเดินทางขึ้นพัทยา อย่างที่อีนางเคยเล่าให้ฟัง ว่ามันเฮ็ดให้อีนางสารพัด เจ้าชู้ โกหก ตอแหล สารพัดสารเพ โกหก ตอแหล เจ้าชู้ มันเจ้าชู้หลายพี่น้องค่ะ อีนางก็เลยจำฝังใจ อีนางก็เลยจำฝังใจจั่งซี้นะพี่น้องค่ะ พอมาได้สามีทุกมื้อนี้ แล้วเขาดีกับอีนางแฮง ดี ดีกับอีนางแฮง ให้ <laughs> นะ <laughs> สิเอาน้ำฮดกันแล้วพี่น้อง <laughs> แล้วเขาดีกับอีนางแฮง ให้อีนางทุกอย่าง พาอีนางไปเปิดหูเปิดตา ให้ความสุข ให้โอกาสอีนางทุกอย่าง อีนางก็บ่อยากเสียเพิ่นไปเนาะพี่น้องเนาะ อีนางก็เอานิสัยแย่ๆ นิสัยที่เคยใช้ เคยอยู่กับคนไทยมาใช้กับพ่อใหญ่พี่น้องค่ะ หึงหวงลาวจนลาวสิถิ่มเอา จนลาวสิถิ่มเอา บัดทีนี้ก็ปรับความเข้าใจกัน อีนางก็ขอร้องลาว เอา อีนางพูดตรงๆ พ่อใหญ่สิถิ่มอีนางแล้ว ตอนนั้นก็คือมันสุดๆ แล้ว มันสุดๆ อีหลีพี่น้องค่ะ สุดๆ อีหลี อีนางแบบหึงหวงลาว จับผิดลาวสารพัดสารเพ จนลาวทนบ่ได้ จนลาวจะทนบ่ได้ แต่ว่าลาวบ่พูด ลาวบ่โวยวาย ลาวบ่ด่า ลาวนิ่ง แล้วลาวก็จะเงียบหายไปเลยแบบเนี้ย คนเงียบ คนนิ่งแบบเนี้ย อันตรายพี่น้อง อันตรายเนาะค่ะเนาะ ทุกมื้อนี้อีนางถึงบ่กล้าที่จะเฮ็ดอิหยัง บ่กล้าเฮ็ดให้ลาวเครียด แบบว่าเกี่ยวกับเรื่องผู้ชาย หรือว่าลาวบอกอิหยังบ่ฟังจั่งซี้นะพี่น้อง อีนางบ่กล้าเลย เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นเป็นคนที่เงียบ ถ้าคันเกิดว่าลาวเงียบเมื่อใด ลาวนิ่งเมื่อใด นั่นล่ะอันตรายที่สุดเลยเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะพี่น้อง เมื่อครั้งนั้นก็มันสุดๆ พ่อใหญ่เพิ่นจะถิ่มอีนางแล้ว แล้วอีนางก็ฮ้องห่มฮ้องไห้ แล้วก็ขอร้องลาวเนาะค่ะเนาะว่า เออ ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ ฉันฮักเธอมากเกินไป <laughs> ฉันรักเธอมาก ฉันรักเธอมากเกินไป อะไรประมาณนี้พี่น้องค่ะ อีนางก็พูดกับลาวไปตรงๆ ทั้งพูดทั้งไห้ ว่าฉันบ่อยากเสียเธอไป เธอคือความสุขของฉัน เธอคือความหวังของฉัน เธอคือผู้ชายคนเดียวของฉัน ฉันฮักเธอแฮง จั่งซั้นจั่งซี้ พ่อใหญ่เพิ่นก็เหลือโตนพี่น้อง พ่อใหญ่เพิ่นเหลือโตน พ่อใหญ่เพิ่นก็เลยให้โอกาส พ่อใหญ่เพิ่นก็เลยให้โอกาสว่าทีหลังอย่ามีแบบนี้อีก จั่งซี้นะพี่น้อง ถ้าบ่งั้นอีนางคงจะบ่ได้เดินทางมาประเทศนอร์เวย์เทื่อที่สาม พี่น้อง เออ อีหลี ถ้างั้นอีนางก็คงบ่ได้มาเป็น อีนางบ่ได้มาเป็นเมียฝรั่งบ้านนอกอย่างทุกมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าความงี่เง่า ความโง่เขลาของตัวเองเนาะค่ะเนาะ อีนางอยากจะเตือนพี่ๆน้องๆ ทุกผู้ทุกคน ถ้าเกิดว่าผู้ใดที่ฝรั่งมามักแล้ว อิหยังแล้วจั่งซี้นะ หึงหวงได้แต่ให้มันอยู่ในขีดจำกัดพี่น้อง เฮาต้องฉลาดนำ บ่แม่นว่าจะไปหึงหวงแบบไร้สาระงี่เง่าใส่เขาบ่ได้ ฝรั่งบ่คือคนไทย ฝรั่งคันเกิดว่ามันบ่เอาก็คือมันบ่เอา แต่ถ้าเกิดว่ามันฮัก มันฮักก็คือมันฮัก พี่น้อง คันเกิดว่ามันฮักเฮาแล้วจั่งซี้ บ่ว่าเฮาสิเป็นแนวใด บ่ว่าเฮาสิอ้วน สิดำ สิขี้ร้าย สิแต่งตัวทุเรศทุรัง สิขี้ร้ายในสายตาคนอื่น แต่ถ้าเกิดว่ามันฮักก็คือฮัก พี่น้องคะ เออ อีหลีเนาะค่ะเนาะ ถ้าเกิดว่ามันฮักเฮาเนี่ย มันสิบ่ฟังผู้ใด มันสิบ่เบิ่งผู้ใด บางคนนะ บางคนนะ ฮักเฮา ฮักเฮา แต่ว่าก็มักนิสัยมักไปกินไปดื่มไปเที่ยว ไปเที่ยวผู้หญิง แต่ถ้าเกิดว่ามันฮักเฮา สุดท้ายมันก็กลับมาหาเฮาเอง ถ้าเนาะค่ะ ถ้าเกิดว่าเฮาบ่ไปเฮ็ดงี่เง่า บ่ไปอิหยังกับเขา อิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง ทางนั้นพ่อใหญ่เพิ่นก็ให้โอกาสอีนางเนาะค่ะเนาะ ให้โอกาสก็มาปรับความเข้าใจกัน เชื่อบ่ ตั้งแต่นั้นอีนางบ่จับโทรศัพท์พ่อใหญ่อีกเลย บ่จับโทรศัพท์ บ่เช็ค บ่อิหยังพ่อใหญ่อีกเลย แต่ว่าในใจอะคิด ในใจคิด โอ้ย ในใจนี่กระวนกระวาย คิดว่าพ่อใหญ่ไปไสวะ พ่อใหญ่จะถิ่มกูบ่วะ พ่อใหญ่จะไปดื่มอยู่ไส พ่อใหญ่จะไปหาอีนั่นอีนี่บ่วะ คิดแต่ว่าบ่กล้าเช็คอีกเลย จนมาได้เฮ็ดวีซ่าเทื่อที่สามเนาะค่ะเนาะ เทื่อที่สามก็อีนางก็ยังได้มาวีซ่าท่องเที่ยวอยู่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าพออีนางยื่นวีซ่าท่องเที่ยวไปสองรอบ พอกลับมาเมืองไทย พ่อใหญ่เพิ่นสิเฮ็ดวีซ่าซัมโบ ก็คือวีซ่าที่อยู่นำกัน อีนางสามารถเดินทางมาอยู่กับพ่อใหญ่ที่ประเทศนอร์เวย์ได้ โดยที่บ่ต้องแต่งงานหรือจดทะเบียน เขาเรียกว่าวีซ่าซัมโบ อยู่กันแบบแฟนกันจั่งซี้นะพี่น้อง สามารถมีลูกนำกันได้นู่นนี่นั่น แต่มันจะแตกต่างกับคู่แต่งงานกับสมรส ก็คือเรื่องสมบัติเนาะค่ะเนาะ วีซ่าซัมโบนี่ก็คือสมบัติของไผของมัน สิบ่ยุ่งเกี่ยวกันเนาะค่ะเนาะ สิบ่ยุ่งเกี่ยวกัน นอกเสียจากว่าเขาสิเฮ็ดพินัยกรรมให้เฮาต่างหากจั่งซี้นะพี่น้อง แต่ถ้าเกิดว่ามาวีซ่าแต่งงาน มาแต่งงานกัน จดทะเบียนกันนี่ก็คือสมบัติของเฮาก็คือของเฮา เอ้ย สมบัติของเขาก็คือของเฮานั่นล่ะพี่น้อง <laughs> เอาง่ายๆเลยเนาะค่ะเนาะ เออ นั่นล่ะ อีนางก็ยื่นวีซ่านั่นไปก็ถูกปฏิเสธเนาะค่ะเนาะ เอ้ย อีนางว่าสิมาเล่าเรื่องวีซ่า เดี๋ยวคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อว่าเหตุผลอีหยังวีซ่าคือบ่ผ่านเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ แล้วก็ยื่นวีซ่าครั้งนั้นบ่ผ่าน ก็พ่อใหญ่เพิ่นก็เฮ็ดวีซ่าท่องเที่ยวมา วีซ่าท่องเที่ยวให้อีกเป็นเทื่อที่สามเนาะค่ะเนาะ ก็ได้ขึ้นมาประเทศนอร์เวย์ ขึ้นมาประเทศนอร์เวย์ โอ้ย อีนางมีความแบบว่า ชื่นใจ ชื่นใจอีกพี่น้อง ชื่นใจ ชื่นใจ อยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่ง โควิดระบาด โควิดระบาดหนักเลยช่วงนั้นน่ะ โควิดระบาดใหม่ๆเลย ช่วงที่อีนางมาวีซ่าท่องเที่ยวครั้งที่สามน่ะ โควิดระบาด อีนางมาได้ประมาณเดือนกว่าๆนี่แหละ โควิดเริ่มระบาดแล้วพี่น้อง ประเทศจีนเริ่มออกข่าวถี่ๆแล้วบัดทีนี้ แล้วบัดทีนี้ ตอนแรกก็วางแผนกันไว้ว่า พอขึ้น อีนางขึ้นมาประเทศนอร์เวย์เทื่อที่สามแล้วแม่นบ่ ขากลับพ่อใหญ่เพิ่นก็สิกลับนำแหละ ซื้อตุงซื้อตั๋วเสร็จเรียบร้อยแล้ว รอแค่เวลาเดินทางกลับ ก็สิเดินทางกลับพร้อมกัน แล้วบัดทีนี้เขาปิดประเทศพี่น้อง ปิดประเทศ พ่อใหญ่บ่สามารถที่จะไปได้ ก็คือคนประเทศนอร์เวย์นะบ่สามารถที่จะเดินออกนอกประเทศได้ บ่สามารถที่จะเดินออกนอกประเทศนอร์เวย์ได้เลย แล้วคนประเทศนอร์เวย์ที่ไปเที่ยวไปพักผ่อนอยู่ประเทศอื่น ก็จะต้องกลับเข้าประเทศนอร์เวย์ จะต้องกลับเข้าประเทศนอร์เวย์เลยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในประเทศนอร์เวย์ มาเที่ยวด้วยวีซ่าท่องเที่ยว วีซ่าเยี่ยมจั่งซี้นะ ต้องกลับ ต้องกลับเลย เพราะว่าเขาจะปิดประเทศ แล้วตอนนั้นพี่น้อง โอ้ย อีนางกับพ่อใหญ่ อีนางกับพ่อใหญ่เครียด บ่ได้เครียดกันเด้พี่น้อง เครียดเรื่องข่าว เครียดเรื่องที่เขาปิดประเทศนี่แหละว่า โอ้ย สิเป็นจั่งใดน้อ กูสิกลับประเทศไทยจั่งใดน้อ อิหยังประมาณนี้พี่น้อง พ่อใหญ่เพิ่นก็เดินทางกลับนำบ่ได้ บัดทีเนี่ย ตั๋วเต๋ออิหยังก็ต้องได้ถิ่ม แล้วอีนางก็จะต้องเดินทางกลับเลยเนาะค่ะเนาะ แล้วต้องเดินทางกลับคนเดียว ทุกครั้งที่อีนางเดินทางมาประเทศนอร์เวย์หรือกลับประเทศไทย พ่อใหญ่เพิ่นสิไปนำตลอด อีนางบ่เคยเดินทางคนเดียวเลย แล้วครั้งนั้นเป็นครั้งแรกที่อีนางจะต้องเดินทางคนเดียว เดินทางกลับประเทศไทยคนเดียวพี่น้อง แล้วเดินทางกลับประเทศไทยนะ ความรู้สึกตอนนั้นพี่น้อง อีนางอยากจะพูดให้พี่ๆน้องๆเข้าใจ ความรู้สึกตอนนั้น ความกลัว ความย้าน ความกังวล ความเป็นห่วง มันมาในเวลาเดียวกัน ก็คือหยังบ่ คือหนึ่ง ก็คือฮู้ๆกันอยู่แล้วว่าโควิดเนี่ยมันมักฆ่าคนสูงอายุ คนสูงอายุตายหลายเพราะโควิด พี่น้องคะ แล้วพ่อใหญ่อะ พ่อใหญ่เพิ่นเคยป่วยเกี่ยวกับปอดลาว ลาวเคยป่วยเกี่ยวกับปอด ลาวบ่สำบาย ก่อนหน้าโควิดจะระบาดปีเดียว พ่อใหญ่ตอนนั้นพ่อใหญ่เพิ่นอยู่เมืองไทย อยู่กับอีนางนี่ล่ะ ลาวป่วย ลาวป่วยแบบลาวหนาวสั่น ลาวไอ ไอ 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 จับไข้ นอนสั่นอยู่เทิงเตียง อีนางก็เป็นห่วงลาว ไปซื้อยากินก็บ่เซา ลาวบ่ไปหาหมอพี่น้อง ไปซื้อยากินก็บ่เซา นู่นนี่นั่นก็บ่เซา ลาวไอ ไอ ไอแบบไอจนตัวโก่ง ไอจนตัวสั่น พี่น้อง ไอแห้งๆ แล้วหนาวสั่น อีนางก็เลย โอ๊ย บ่ไหวแล้ว อีนางก็ตัดสินใจพาพ่อใหญ่ไปหาหมอ โรงพยาบาลเมืองพัทยา พี่น้องค่ะ อีนางพาพี่น้องว่าซั่น อีนางพาพ่อใหญ่ ตัดสินใจพาพ่อใหญ่ไปหาหมออยู่โรงพยาบาลเมืองพัทยา เข้าไปหลังอเวนิวอะนะ อีนางพาพ่อใหญ่ไปหาหมอ บัดทีนี้ก็หมอเขาให้ดมยานะ ดมยา พ่อใหญ่เพิ่นมีปัญหากับปอด เพราะว่าสมัยตอนที่ว่าลาวเป็นหนุ่มๆ อะนะ ลาวดูดบุหรี่จัด ลาวดูดบุหรี่จัดเลย แล้วบัดทีนี้ลาวเริ่มป่วย พอลาวเริ่มป่วย ลาวก็เลยเลิกขาดบุหรี่ แต่ว่าพอลาวป่วยแล้วอะ มันบ่หายขาดพี่น้อง มันจะเป็นเรื่อยๆ มันจะเป็นเรื่อยๆ แบบนานๆ ทีเป็นที ถ้าเกิดว่ามันกำเริบจั่งซี้ก็คือหนักเลย พี่น้องคะ ถ้าเกิดว่าพ่อใหญ่กำเริบช่วงโควิดนะ แน่ๆ พ่อใหญ่เป็นโควิดชัวร์ <laughs> พี่น้อง แต่ว่าโชคดีที่ลาวบ่เป็นตอนที่ว่าโควิดระบาด แล้วบัดทีนี้อีนางย้านพี่น้อง อีนางย้านพ่อใหญ่เพิ่นป่วยอีก แล้วก็อีนาง โอ้ย มีความกลัวหลายๆ อย่าง อีนางก็ต้องเดินทางกลับประเทศไทยคนเดียว แล้วก็บ่รู้ว่าประเทศนอร์เวย์สิเปิดมื้อใด บ่รู้ว่าพ่อใหญ่เพิ่นสิเดินทางไปเมืองไทยได้มื้อใด แล้วก็บ่รู้ว่าอีนางสิเดินทางกลับมานอร์เวย์ได้อีกเมื่อไหร่ หรือว่ามีโอกาสอีกหรือเปล่าก็บ่รู้พี่น้อง อีนางย้านพ่อใหญ่ตาย อีนางย้านพ่อใหญ่ตาย อีนางย้านบ่ได้มาเจอพ่อใหญ่อีก อีนางย้านความฝันของอีนางนี่พัง อีนางย้านความหวังของอีนางบ่สำเร็จ อีนางแบบ โอ้ย ย้าน ย้าน ย้านหลายๆ อย่างพี่น้อง ทั้งย้านทั้งกังวลแบบ แบบมันอธิบายบ่ถูกอะพี่น้องคะ คือพี่น้องนึกออกบ่ว่าจากเด็กบ้านนอกจนๆ ชีวิตลำบากมา พอมาเจอแสงสว่างจั่งซี้ ย่างมาได้ครึ่งทางแล้ว มันมีอุปสรรคหลุมบักใหญ่ๆ อยู่ข้างหน้าพี่น้อง เกือบจะตกอยู่แล้ว เกือบจะตกอยู่แล้วช่วงนั้นน่ะ ช่วงโควิดระบาดหนักๆ น่ะ โอ้ย พ่อใหญ่เพิ่นไปส่งอยู่สนามบินพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่เพิ่นก็ไห้ อีนางก็ไห้ บ่กล้าแนมหน้าลาวเลย พ่อใหญ่เพิ่นก็บ่กล้าแนมหน้าอีนาง ถ้าแนมหน้ากันนี่ไห้พี่น้อง อีนางก็สะอึกสะอื้นย่างหันหลังไป พ่อใหญ่เพิ่นก็ไห้พี่น้อง อีนางก็เห็นอยู่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นก็ไห้ เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นก็บ่รู้คือกันแหละว่าสถานการณ์ข้างหน้ามันสิเป็นแนวใด แล้วก็สิได้กลับมาเจอกันอีกมื้อใดอะนะพี่น้อง นึกออกบ่ ย้าน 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 บัดทีนี้พอกลับไปอยู่เมืองไทย อีนางก็เดินทางกลับบ้านเลย นั่นเป็นครั้งแรกที่อีนางเดินทางกลับบ้าน กลับบ้านอีนางอยู่โคราช เพราะว่า What you do?
<laughs> พ่อใหญ่สิตัดคออีนางแล้ว <laughs> เขาว่า Du klipper. อ๋อ ลาวไปตัดต้นไม้รั้วบ้านอยู่ข้างบ้านที่ว่า ไปฝั่งทางไหนวะ ฝั่งนี้ ที่ว่ารั้วบ้านนี้มันเป็นต้นไม้เขียวๆ สูงๆ ที่มันเป็นรั้วบ้านนะ พ่อใหญ่ไปตัด ตัดก็ตัดคัก ตัดออกคักโพด เออ ซ่างลาวเถาะ <laughs> เนาะค่ะ อีนาง นั่นเป็นครั้งแรกที่อีนางเดินทางกลับบ้าน เพราะว่าอีนางออกจากบ้านแต่น้อย ตั้งแต่อายุ 14 ปี อีนางออกจากบ้านมาอยู่กรุงเทพฯกับแม่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ไประเหเร่ร่อนอยู่กรุงเทพฯพี่น้องคะ <laughs> ตั้งหลายปีจนบ่ได้กลับบ้านเลย หมู่อยู่บ้านบ่มีแล้วทุกมื้อนี้นะ <laughs> หมู่อยู่บ้านบ่มีแล้วพี่น้อง <laughs> บ่ได้สนิทกับหมู่อยู่บ้านเลย เพราะว่าออกจากบ้านแต่น้อยพี่น้องคะ แล้วช่วงนั้นเป็นครั้งแรกที่นางกลับไปอยู่บ้านโดน เป็นเดือน 2 เดือนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็บ่รู้ว่าสิได้เฮ็ดวีซ่าอีกมื้อใดบัดทีนี้ แต่ว่าโชคดี โชคดีที่เขาบ่ให้ยื่นวีซ่านะ เพราะว่าประเทศปิด เขาบ่ให้ยื่นวีซ่าท่องเที่ยว บ่ให้ยื่นวีซ่าเยี่ยม แต่ว่าให้ยื่นวีซ่าแต่งงาน วีซ่าครอบครัว อีนางยื่นวีซ่าคู่หมั้น สามารถยื่นได้ เพราะว่ามันเป็นวีซ่าครอบครัว จั่งซี้นะพี่น้อง โอ้ อีนางโชคดีที่ว่าเจอพี่คนไทย ลาวรับเฮ็ดวีซ่าของประเทศนอร์เวย์นี่ล่ะ ผ่านพี่น้อง บ่เสียเงินฟรีพี่น้องค่ะ อีนางเฮ็ดวีซ่าคู่หมั้นได้ 6 เดือน วีซ่าคู่หมั้นขอได้ 6 เดือน พอเฮาเฮ็ดวีซ่าคู่หมั้นแล้ว ขึ้นมาอยู่ประเทศนอร์เวย์แล้วเนี่ย เฮาจะแต่งงานหรือว่าบ่แต่งงานก็แล้วแต่เฮา ถ้าเกิดว่าเฮาแต่งงาน จะต้องแต่งงานภายใน 6 เดือนที่เฮาอยู่ประเทศนอร์เวย์ แต่ถ้าเกิดว่าบ่แต่ง เฮาก็สามารถอยู่ประเทศนอร์เวย์ได้ 6 เดือน พอครบ 6 เดือนเฮาก็กลับประเทศไทยคือเก่า แล้วก็ขอวีซ่าขึ้นมาใหม่คือเก่าจั่งซี้นะพี่น้องคะ อีนางก็ผ่าน โอ้ อีนางดีใจแฮง พ่อใหญ่เพิ่นก็ดีใจพี่น้องเนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้โดนแล้ว เดี๋ยวอีนางสิ โอ้ย ตะคริวกินอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ะ คลิปนี้ก็มาเล่าคร่าวๆเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาพ้อกัน EP หน้า เดี๋ยวอีนางสิลืมว่าสิเล่าเรื่องวีซ่า ว่าเป็นหยังวีซ่าอีนางคือถูกปฏิเสธ อีนางสิเล่าให้พี่ๆน้องๆ FC ฟัง สำหรับผู้ใดที่กำลังสิยื่นวีซ่า แล้วบ่ฮู้ว่า แบบว่าบ่ได้จ้างเขาเฮ็ด จะเฮ็ดเองจั่งซี้นะ แล้วจั่งใดล่ะ เขาเอิ้นหยัง อีนางก็นึกคำเว้าบ่ออกเลยพี่น้อง จะได้บ่พลาด จะได้บ่พลาดคืออีนางเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปฟังกัน EP หน้าเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวอีนางสิลืม เดี๋ยวอีนางตัดคลิปก่อน เพราะว่ามันสิยาวโพด อีนางสิเล่าให้ฟังทุกขั้นตอนเลยเนาะค่ะเนาะ ว่าเป็นหยังวีซ่าคือบ่ผ่าน เป็นหยังวีซ่าคือถูกปฏิเสธ แล้วยื่นอุทธรณ์ได้บ่จั่งซี้นะ พี่น้อง เดี๋ยวอีนางสิเล่าให้ฟัง เดี๋ยวไปพ้อคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเมียฝรั่งบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะ ช่องเมียฝรั่งบ้านนอกนี่เป็นช่องของยูทูบเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าช่องทางเพจน่ะ ช่องทางเพจอีนางสิชื่ออาณาครัวไทยนอร์เวย์พี่น้อง อีนางเปลี่ยนชื่อช่องบ่ได้ <laughs> อีนางก็งงคือกันแล้วว่าเป็นหยังคือบ่เอาชื่อเดียวกัน งงเจ้าของคือกันพี่น้อง ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย